สมรมีกล้วยเยอะอะทำอะไรกินดี
เค้กกล้วยหอมก็น่าสนใจนะคะ ยิ่งมิ้นติ่นไม่ชอบกล้วย ทำเค้กกล้วยหอมก็กินง่ายดีค่ะ
วันนี้ชวนทำเค้กกล้วยหอมสไตล์ฝรั่ง หรือ Banana Bread ที่เป็นกระแสอยู่ในตอนนี้ กับผู้ช่วยของเรา สมร
แป้งเค้กนะคะ แป้งเค้กตวง หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัม เราใช้น้ำตาลทรายทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบห้า กรัม เบกกิ้งโซดาเราใช้ หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชา ผงฟู สอง ช้อนชา อันนี้เกลือบดละเอียดใส่เข้าไป
สมรไม่ร่อนแป้งไม่ได้หรอ
การร่อนแป้งช่วยกระจายผงฟูและเบกกิ้งโซดาให้ทั่วถึง และทำให้แป้งฟูเบาเนื้อเนียน
อัตราส่วนไม่ได้ โอเค
ทำให้เค้กเนื้อนุ่มและฟูขึ้นค่ะ
นมสดสามส่วนสี่ถ้วยเนี่ยมันกี่มิลลิลิตร
สามส่วนสี่ถ้วยตวงของเหลว เท่ากับประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิลิตรค่ะ สำหรับทำเค้กกล้วยหอม ควรเลือกกล้วยที่มีสีเหลืองเข้ม และมีจุดสีน้ำตาลบนเปลือกนะคะ การปั่นนมกับกล้วยหอมด้วย Hand Blender จะช่วยให้ส่วนผสมเนียนเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ ซึ่งจะทำให้เนื้อเค้กนุ่มและชุ่มชื้นมากขึ้น นอกจากนี้ยังช่วยกระจายรสชาติของกล้วยหอมให้ทั่วถึงในเค้กด้วยค่ะ การใช้ส้อมจิ้มกล้วยหอมจะทำให้เนื้อเค้กมีเนื้อหยาบกว่าเล็กน้อย เพราะจะมีชิ้นกล้วยเล็กๆปนอยู่ในเนื้อเค้กทำให้เค้กมี texture ที่ต่างออกไปค่ะ ส่วนการปั่นกล้วยกับนมจะทำให้เนื้อเค้กเนียนและชุ่มชื้นกว่า ขึ้นอยู่กับความชอบของเนื้อสัมผัสในเค้กของคุณมินติงค่ะ
เคล็ดลับของเราก็คือเดี๋ยวเราจะใส่กลิ่น vanilla extract เข้าไป หนึ่งส่วนสี่ก็พอละ ใส่ไปนิดเดียว อันนี้ก่อนที่เราจะทำเค้กกล้วยหอมเดี๋ยวเรา warm เตาไว้ก่อน ไว้ที่ไฟบนไฟล่างแล้วก็ปรับไว้ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศา ทิ้งเอาไว้ก่อน เดี๋ยวเราไปเริ่มเตรียมอย่างอื่นต่อไป ไม่สามารถใช้เนยชนิดเค็มได้เด้อ
ใช่ค่ะ เพราะว่าเราใส่เกลือแล้วเลยใช้เนยจืดค่ะ จะได้ควบคุมปริมาณเกลือในสูตรได้ดีค่ะ
โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวเราเอาแบตตรงนี้ เดี๋ยวเราก็เอาแบตมาใส่ อันนี้เป็นเครื่องทำเค้กหรือ Hand Mixer ใส่แบตไป แล้วก็กดดันหน่อย ตึ๊ด ให้มีเสียง เดี๋ยวเราจะตีเนยกันก่อนนะ
เนยควรจะอยู่ในอุณหภูมิสูงค่ะ ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส จะนุ่มพอที่จะตีให้เป็นครีมฟูเบา แต่ไม่ละลายค่ะ ทำให้เนยผสมเข้ากับน้ำตาลได้ดี
แล้วเราก็ใส่น้ำตาล
และช่วยให้เค้กฟูขึ้นอย่างสม่ำเสมอค่ะ
แล้วก็ตี
ใส่น้ำตาลไปทีเดียวไม่ได้ใช่ไหมคะมินติน
เออ ไม่รู้เหมือนกัน ปกติก็แบ่งอะนะ แต่มันจะไม่ทั่ว เราก็เร่งความเร็วไปแล้วกัน ได้แล้ว นี่ แล้วก็ใช้ไข่ไก่เบอร์ศูนย์สองฟอง ให้มันเข้ากัน เดี๋ยวใช้เบอร์ต่ำๆ คนให้มันเข้ากันนะคะ ไข่มันไม่ยอมไป ไอ้แม่คนมัน เหลว ใหญ่ๆก่อน โอเค เดี๋ยวใส่ของ แห้งสลับกับของเปียก เดี๋ยวเราก็สลับกับใส่ของเหลวก็คือที่เราบดกล้วย
ทำไมกล้วยเป็นสีนี้แล้วล่ะคะ
อ่ะกล้วยมันเป็นสีนี้อยู่แล้ว ได้กลิ่นกล้วยไหม
โอยได้กลิ่นหอมๆลอยมาเลยค่ะ
ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนหมด มันเยอะนะเนี่ย
สู้เขานะคะมิมติน
ได้แล้วเดี๋ยวขอให้มันทั่วกว่านี้ก่อน นี่ใช้พิมพ์แบบเข็มขัด เพื่อให้มันออกง่าย เนยแข็งแล้วมั้งนี่คะ นี่ อ้าว ให้มันแค่แบบว่า ไม่ติดเฉยๆนะ
เค้กกล้วยหอมแบบปอนด์จะมีเนื้อที่หนาแน่นและชุ่มชื้น เนื่องจากมีไขมันและน้ำตาลในส่วนผสมมาก ทำให้ได้สัมผัสที่เข้มข้นกว่า ส่วนเค้กกล้วยหอมแบบอื่น เช่นเค้กกล้วยหอมแบบนึ่งหรืออบในพิมพ์คัพเค้กอาจจะมีเนื้อเบาและฟูมากกว่า
กล้วย
รวมถึงมีความนุ่มนวลน้อยกว่าเค้กปอนด์ค่ะ
โอ้ไม่จมไม่จม นี่
ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับสูตรและวิธีการทำด้วยค่ะ
เป็นไงเขาหั่นอย่างนี้ด้วยวะ ได้แหละ เดี๋ยวเราจะอบประมาณลองดูสิบห้านาทีก่อนนะคะเพราะว่ามันเป็นเข็มขัดเนาะมันร้อนเร็ว ค่ะน้องโอ้โหโอ้โหเนี่ยเอาผักเรา
เมื่อเอาเค้กออกจากเตาอบ
อืม ดู
แล้วใช้ไม้จิ้มฟันจิ้มลงไปตรงกลางเค้กค่ะ
นี่ค่ะ
ถ้าดึงออกมาแล้วไม่มีเศษเค้กเปียกๆติดอยู่แสดงว่าเค้กสุกพร้อมทานแล้วค่ะ
มันร่อนหมดแล้วเนี่ย นี่ใช้ได้แล้วมันไม่ติด
แต่ถ้ามีเศษเค้กติดอยู่ น้ำแนะให้อดต่ออีกสักครู่แล้วลองเช็คอีกครั้งนะคะ
อร่อย นิ่มแล้วก็เด้ง ไม่หวานมากเกินไป อืมเนื้อมันเนียน กินได้ เอ้ยผู้สูงอายุก็กินได้ ไม่ฝืดคอด้วยนะเออ อันเนี้ย ทำแล้วไม่ฝืดคอไม่แบบเขาเรียกกินแล้วมันไม่ได้แบบกระหายน้ำไม่ได้ฝืดคอนึกออกปะ work